ก็เรียกได้เลยว่าในที่สุดคำสั่งในการเคลื่อนไหวอะไรสักอย่างจากทางฝั่งรัฐบาลไทยก็ออกมาแล้วนะครับผมในวันนี้แม้จะเป็นเพียงแค่คำสั่งยังไม่มีการปฏิบัติการจริงแต่ก็อีกไม่นานนะหากฟังตามข่าวแล้วและอันที่จริงนี่อาจจะไม่ได้ตรงกับเป้าหมายการทำข่าวของเราในวันนี้ที่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งทางการทหารเพราะสิ่งที่ขัดข้องใจของเราหลักๆและน่าจะเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดในเวลานี้ก็คงจะเป็นเรื่องของการลุกล้ำดินแดนจากกองทัพว้าแดงซะมากกว่าเรื่องของการตัดแก๊งคอลเซ็นเตอร์การหามาตรการมารองรับต่างๆแม้จะยังดูเป็นเรื่องรองแต่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับผมเพราะไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรนะตอนนี้ทางฝั่งของเขตแดนพม่าก็ทำให้เรานั้นหนักใจได้ทุกเรื่องจริงๆซึ่งวันนี้เองบทสรุปของกองทัพว้าแดงหลังจากที่กองทัพไทยบ้านเราให้ระยะเวลาพวกเขาในการถอนกำลังหรือเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างอย่างการลุกล้ำเข้ามาในดินแดนหรืออย่างน้อยๆก็ควรจะเจรจาในเรื่องของการอยู่ในดินแดนที่ยังไม่มีการแบ่งปันเขตแดนหรือไม่ก็ยังไม่มีซึ่งเมื่อเรามาจับตามองดูความเคลื่อนไหวของกองทัพไทยวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบห้า ปัจจุบันนี้ทางฝั่งกองทัพไทยเราใช้คำนี้นะครับผมระบุในเนื้อข่าวว่ายังรอคำสั่งจากหน่วยเหนือศูนย์บัญชาการอยู่นะในการจัดการปัญหาการลุกล้ำดินแดนของไทยว่าจะเอายังไงต่อไปเพราะต่อให้เราจะไล่ประท้วงกองทัพว้าแดงณขณะนี้พวกเขาก็ไม่สนใจแล้วหรือแม้กระทั่งทางฝั่งของหน่วยงานทหารจะได้จัดส่งทำเป็นหนังสือขอให้ว้าแดงเนี่ยถอนกำลังออกจากพื้นที่แนวชายแดนไทยพม่าไปซึ่งผู้แทนของว้าแดงได้รับหนังสือแล้วและส่งไปยังกองบัญชาการใหญ่ที่เมืองป่างซางเพื่อให้ทำการพิจารณาโดยให้ระยะเวลาในการตอบกลับหนังสือดังกล่าวภายในระยะเวลาสามสิบวันซึ่งระยะเวลาดังกล่าวนั้นเนี่ยมันก็ครบกำหนดตั้งแต่วันที่สิบแปดธันวาคมปีที่แล้วแล้วนะครับผมมาจนถึงวันนี้ก็เป็นที่แน่ชัดว่าพวกเขานั้นยังนิ่งเฉยหรือในอีกทางหนึ่งทางรัฐบาลไทยก็มีการพูดคุยกับทางรัฐบาลทหารเมียนมาให้ช่วยกันแก้ปัญหาเกี่ยวกับการรุกล้ำดินแดนของกองทัพว้าแดงด้วยก็กลับถูกตอกหน้ากลับมาว่าเขตดังกล่าวเป็นดินแดนอิทธิพลของกลุ่มว้าแดงนะครับผมรัฐบาลทหารเมียนมาไม่สามารถควบคุมพื้นที่ดังกล่าวได้อยู่แล้วเพราะการสู้รบสงครามกลางเมืองภายในประเทศทำให้อิทธิพลของรัฐบาลทหารเมียนมานั้นเข้าไปไม่ถึงและไม่สามารถสั่งการพื้นที่ดังกล่าวได้เลยดังนั้นเวรของกรรมจึงมาตกอยู่ที่กองทัพภาคที่สามที่ดูแลพื้นที่ตามแนวตะเข็บชายแดนระหว่างไทยและเมียนมาอยู่ทั้งหมดนั่นเองนะและชี้เป้าไปยังกองกำลังผาเมืองและกองกำลังนเรศวรโดยเฉพาะที่เป็นผู้ดูแลพื้นที่ดังกล่าวอยู่และพวกเขายังมีหน้าที่โดยตรงอย่างมากในการค้ำยันอิทธิพลของกลุ่มว้าแดงในพื้นที่ซึ่งความเคลื่อนไหวแรกของกองทัพไทยเราเรื่องใหญ่ในวันนี้ก็คือในเรื่องของการตัดไฟในวันที่สี่กุมภาพันธ์นะครับผมสองพันยี่สิบห้าวันนี้เลยนายกรัฐมนตรีแพทองธารและคณะรัฐมนตรีได้มีการอนุมัติตัดไฟที่จะหล่อเลี้ยงไปยังสาธารณรัฐพม่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยชี้ว่าการกระทำดังกล่าวนี้จะเป็นระบบควบคุมเพื่อปกป้องคนไทยและนี่เป็นการประกาศอย่างเป็นทางการของการประชุมคณะรัฐมนตรีซึ่งทางรัฐบาลนายกแพทองธารยังระบุด้วยว่ารัฐบาลไม่มีความลังเลใดๆเลยนะครับผมที่จะสั่งระงับสิ่งอำนวยความสะดวกที่จะส่งไปยังเมียนมาเพราะพิจารณาเป็นที่แน่ชัดแล้วว่า การระงับการจ่ายไฟสามารถทำได้ทันที และทางรัฐบาลจำเป็นจะต้องโอบอุ้มและดูแลคนไทยก่อนเพราะว่าประเทศไทยรวมถึงประชาชนเจอปัญหาที่หนักหน่วงมามากพอแล้วนี่เป็นมาตรการที่เข้มข้นในการจัดการกับปัญหาของประเทศเพื่อนบ้านที่ส่งผลกระทบต่อไทยโดยตรง โดยสองที่แรกเริ่มไปจากจุดที่มีปัญหามากที่สุดอย่างจังหวัดเชียงรายนะครับผมเพราะเป็นพื้นที่ที่มีการกล่าวหาว่ามีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตั้งอยู่ที่นั่นเป็นที่ตั้งของชเวโกโกอยู่อย่างที่บ้านเหมืองแดงและบริเวณสะพานมิตรภาพไทยพม่าอยู่ตรงข้ามกับเมืองท่าขี้เหล็กรัฐฉานอีกสองสถานที่ต่อมาข้ามมาที่จังหวัดตากอย่างบริเวณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองและบ้านห้วยม่วงอยู่ตรงข้ามกับเมืองเมวดีรัฐกะเหรี่ยงและสุดท้ายอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีที่ด่านเจดีย์สามองค์ส่วนความเคลื่อนไหวของกองทัพไทยก็มีเช่นกันนะไม่ได้มีแค่รัฐบาลเท่านั้นโดยก่อนหน้านี้แม่ทัพภาคที่สามพลโทกิติพงษ์แจ่มสุวรรณเคยออกมาให้ความเห็นในช่วงแรกๆนะครับผมแสดงถึงความพร้อมรบของกองทัพไทยระบุว่าหากถึงมาตรการขั้นสุดท้ายในการเจรจาทุกอย่างไม่มีอะไรดีขึ้นหรือแสดงความคืบหน้าเกี่ยวกับทางด้านการทหารเจรจาอะไรเลยกองทัพไทยเราพร้อมตาต่อตาฟันต่อฟันอยู่แล้วเพื่อไม่ให้แสนยานุภาพของกองทัพไทยดูหม่นหมองแต่ช่วงนี้กองทัพควรจะมีท่าทีประนีประนอมไปซะก่อนเพื่อป้องกันการคอรหาต่อประเทศไทยจากนานาประเทศว่าประเทศไทยนั้นซึ่งเป็นกองทัพที่มีสรรพาวุธและยุทโธปกรณ์ที่เหนือกว่ารังแกชนกลุ่มน้อยโดยเน้นย้ำประกอบการเจรจาและการใช้กำลังพลเป็นขั้นตอนสุดท้ายซึ่งคำพูดนี้ช่วงหนึ่งก็ทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยคึกคักขึ้นมาได้เลยนะและเมื่อมีการสั่งตัดไฟจากรัฐบาลออกมาและก็มีการเช็คข่าวภายในกองทัพแม่ทัพภาคที่สามก็ระบุว่าทางหน่วยงานของทหารเองก็พร้อมตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมสำหรับการตรึงกำลังแนวชายแดนของไทยและเมียนมาร่วมกับหน่วยงานอื่นๆและจะยังคงจับตาดูความเคลื่อนไหวตามแนวพรมแดนอย่างใกล้ชิดและเน้นแลกเปลี่ยนข่าวสารกับหน่วยงานต่างๆอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะการตรวจเข้มการเข้าออกพรมแดนของคนจีนและคนพม่าและแม้จะใช้มาตรการดังกล่าวนี้แต่เรื่องของกำลังพลก็คงจะมีไม่เพียงพอนะเพราะตามแนวชายแดนระหว่างไทยและเมียนมานั้นมีขนาดที่ยาวมากๆนะครับผมถึง สองพันสี่ร้อย กิโลเมตรควบคุมเจ็ดรัฐในเมียนมาและสิบจังหวัดในประเทศไทยโดยมีสี่จังหวัดอยู่ในภาคเหนือและเป็นพื้นที่ที่พบว่ามีข้อพิพาทกับกลุ่มว้าแดงซึ่งส่วนตัวของแม่ทัพภาคที่สามเองระบุเขานั้นจะจัดวางกองกำลังในพื้นที่จุดที่ล่อแหลมแทนการใช้ทหารประจำจุดตรวจต่างๆนะทุกจุดเลยและเรียกร้องให้ทางรัฐบาลนั้นเนี่ยรวมไปถึงกองทัพมีการนำอุปกรณ์ชุดเฝ้าตรวจจับเป็นกล้องวงจรปิดเข้ามาสนับสนุนตามแนวพรมแดนอีกด้วยเพื่ออุดรอยช่องโหว่ต่างๆซึ่งมันจะสามารถใช้แทนการตรวจตาด้วยกำลังทหารไปได้เยอะเลยนะซึ่งนี่คือสองสิ่งความเคลื่อนไหวของกองทัพไทยเราณเวลาปัจจุบันนี้ต่อพม่านะครับผมทั้งในการแก้ปัญหารุกล้ำพรมแดนของไทยและแก้ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ข้ามชาติแต่ดูเหมือนว่าความเคลื่อนไหวทั้งสองอย่างนี้ยังไม่ตอบโจทย์ในการแก้ปัญหาพรมแดนของไทยนะส่วนตัวคิดว่าก็ต้องไปรอดูในอนาคตแต่จะว่าไปว่ามานี่ก็สองเดือนแล้วนะที่ไทยเรายังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆทั้งนั้นเกี่ยวกับมาตรการตอบโต้กลุ่มว้าแดงเพียงแต่ทางรัฐบาลส่งหนังสือการแจ้งเตือนไปยังกลุ่มว้าแดงเท่านั้นซึ่งก็เชื่อว่าในมิติข้อดี หากถึงเส้นแดงไทยเปิดการโจมตีกลุ่มว้าแดง เราจะรู้อยู่แล้วว่ามันจะทำให้กองทัพไทยเรานั้นปกป้องแผ่นดินได้แต่ทุกเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของการใช้ความรุนแรง มันก็จะมีข้อเสียตามมาตลอดนะครับผมโดยปัจจุบันนี้ตามการประเมินของสื่อไทยบ้านเราเองระบุว่าหากไทยทำการโจมตีว้าแดงเรื่องของข้อเสียนั้นจะมีมากกว่าข้อดี แต่ก็ต้องไปวัดกันในเชิงคุณภาพว่าเรื่องของการรักษาดินแดนนั้นก็ยังคงเป็นเรื่องที่ต้องรั้งไว้อันดับที่หนึ่งโดยสิ่งแรกที่ระบุว่าจะทำให้ไทยนั้นเสียเปรียบนั่นคือในเรื่องของการค้าขายนะเรื่องนี้เนี่ยทั้งเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวระหว่างชายแดนที่ติดกับพม่าจะทำให้เม็ดเงินลงทุนการลงทุนของไทยหายไปที่ระดับตัวเลขหมื่นล้านบาทนะครับผมแม้ทางนักวิชาการในบ้านเราจะระบุว่ามันไม่ได้เยอะแยะมากมายขนาดนั้นเมื่อเปรียบเทียบกับการนำเข้าและค้าขายจากประเทศอื่นและข้อเสียข้อที่สองเชื่อกันว่าหากไทยเปิดสงครามกับกลุ่มว้าแดงสถานการณ์การสู้รบจะไม่จบลงง่ายๆนะหากไทยเราใช้วิธีการโจมตีเพียงแค่ด้านเดียวไม่ใช้สงครามตัวแทนเพราะกลุ่มว้าแดงนั้นจะขยายวงการโจมตีตลอดแนวชายแดนของไทยได้ซึ่งมีอาณาเขตที่กว้างใหญ่พอสมควรนะครับผมตามแนวตะเข็บชายแดนของไทยสี่จังหวัดทางภาคเหนือของไทยมีระยะทางมากกว่าแปดร้อยห้าสิบกิโลเมตรและบวกกับกองกำลังของว้าแดงที่มีมากกว่า สามหมื่น คนและชำนาญในการรบแบบสงครามกองโจรมาโดยตลอดอีกทั้งไม่ได้มีฐานบัญชาการใหญ่อยู่ใกล้ชายแดนกับไทยที่จะเป็นการเก็บกวาดและใช้ระยะเวลาหลายปีในการทำลายกลุ่มว้าแดงและแม้ในทางเศรษฐกิจกองทัพเมียนมาจะออกมาระบุว่าพวกเขานั้นไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับกลุ่มว้าแดงแต่ในทางปฏิบัติอย่างที่เราทราบกันอยู่กลุ่มว้าแดงนั้นไม่เปิดสงครามและยังเป็นพันธมิตรกับกลุ่มรัฐบาลทหารเมียนมาด้วยตรงนี้หากเรามีความขัดแย้งกับกลุ่มว้าแดงก็เชื่อว่าไทยเราก็จะมีความขัดแย้งบาดหมางกับรัฐบาลทหารเมียนมาด้วยเช่นกันนะครับผมและข้อเสียเรื่องที่สามนั่นก็คือมันจะทำให้ชายแดนไทยไม่ใช่แค่เฉพาะพม่าเท่านั้นนะรอบบ้านของไทยที่ยังไม่ได้มีการปันแนวเขตแดนไม่ว่าจะเป็นลาวกัมพูชาหรือมาเลเซียนะเมื่อไทยใช้นโยบายแข็งก้าวกับกลุ่มว้าแดงประเทศต่างๆก็จะดำเนินพิจารณาการทำสนธิสัญญาและเรียกร้องดินแดนต่างๆตามพม่าด้วยเพื่อหลีกเลี่ยงการทำสงครามแต่หากมองเป็นข้อดีในอีกแง่ทางหนึ่งนะครับผมในอนาคตมันก็จะเป็นการหมดปัญหาด้วยเหมือนกันนั่นเองนะ